ถ้าพร้อมเชิญประธานกรรมาธิการแถลงครับ
กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ กับผมนายวิรัช รัตนเศรษฐ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ นครราชสีมาในฐานะ ประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ก่อนรับหลักการ ขอรายงานต่อที่ประชุมรัฐสภาเกี่ยวกับรายงานของ คณะกรรมาธิการพอสังเขปดังต่อไปนี้ ในคราวประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ที่ประชุมได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พศ จำนวนหกฉบับ และเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการวินิจฉัยของ รัฐสภา ว่าจะลงมติหรือไม่ ก่อนรับหลักการแห่งราชอาณาจักรแก้ไขเพิ่มเติมดังกล่าว จึงมีมติตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมก่อนรับหลักการทั้งหกฉบับ ในการพิจารณาต้องกราบเรียนท่านประธานว่า คณะกรรมาธิการได้กำหนดกรอบและแนวทางในการทำงาน บนพื้นฐานของหลักการและเหตุผล ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญและหลักการ เป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญโดยศึกษาประเด็นข้อกฎหมาย ดังต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่ง ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พศ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวด สามสิบห้าทับหนึ่ง ตามร่างที่สามและร่างที่สอง ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ที่ สิบแปด ทับยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือไม่ ในประเด็นที่สอง มีประเด็นย่อย สองข้อก็คือ การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับตามร่างที่หนึ่งและร่างที่สอง ต้องออกเสียง ประชามติก่อนหรือไม่ และต้องออกเสียงประชามติทั้งหมด กี่ครั้ง สอง ต้องมีกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติก่อนหรือไม่ และการออกเสียงประชามติใช้กฎหมายปัจจุบันได้หรือไม่ ประเด็นที่สาม ควรกำหนดวิธีการหรือกระบวนการอย่างไร เพื่อป้องกันมิให้สภา ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ พระราชอำนาจอื่นใดของพระมหากษัตริย์ที่บัญญัติไว้ในมาตราอื่นๆของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกเหนือจากหมวดที่หนึ่ง บททั่วไป และหมวดที่สองพระมหากษัตริย์ ประเด็นที่สี่ มีสามประเด็นย่อยก็คือ ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พศ ตามร่างที่สามถึงร่างที่หก ขัดกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมตามร่างที่หนึ่งและร่างที่สองหรือไม่อย่างไร หากรัฐสภารับหลักการตามร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ร่างที่หนึ่ง และร่างที่สองและรับหลักการตามรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมร่างที่สามถึงร่างที่หกด้วย จะทำให้เกิดองค์กรในการร่างรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสององค์กรในเวลาเดียวกันหรือไม่ กล่าวคือ สภาร่างรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ และรัฐสภาทำหน้าที่ในการแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา ตามร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมร่างที่สามถึงร่างที่หก หากรัฐสภารับหลักการตามร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมร่างที่หนึ่งและร่างที่สอง และรัฐสภาไม่รับหลักการตามร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมร่างที่สามถึงร่างที่หก สภาร่างรัฐธรรมนูญสามารถแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติที่รัฐสภา ไม่รับหลักการโดยนำมาบัญญัติไว้ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับ ใหม่ ได้หรือไม่อย่างไร นอกจากจะได้มีการศึกษาประเด็นข้อกฎหมายข้างต้นแล้ว คณะกรรมาธิการยังได้เชิญบุคคลให้ข้อมูลและให้ข้อคิดในประเด็น ต่างๆอีกด้วย เพื่อให้รายงานของคณะกรรมการ คณะกรรมาธิการมีความสมบูรณ์ครบถ้วน และรอบด้าน ในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ จึงเปิดโอกาสให้ คณะกรรมาธิการทุกคน ได้แสดงความเห็นเพื่อรวบรวมไว้ในรายงานโดยไม่มีการลงมติ อีกทั้งยังรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ไว้เป็นภาคผนวกเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาและลงมติของ สมาชิก รัฐสภาว่าจะรับหลักการหรือไม่รับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้งหกฉบับ คณะกรรมาธิการมีการประชุมพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พศ ก่อนรับหลักการทั้งสิ้น เก้า ครั้ง และให้เพื่อมีการพิจารณาของคณะกรรมาธิการเป็นไปด้วยความละเอียดรอบคอบ จึงมีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการจำนวนสองคณะ คือ คณะอนุกรรมาธิการเพื่อพิจารณาเสนอความเห็นในประเด็นข้อกฎหมาย และคณะอนุกรรมาธิการจัดทำรายงาน ซึ่ง มีบุคคลภายนอกและผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นอนุกรรมาธิการด้วย รายงานฉบับนี้ มีใบแทรกแก้ไขเพิ่มเติม โดยมีการแก้ไขเล็กน้อย ให้รายงานนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทั้งนี้ ขอให้ท่านนิกร ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการจัดทำรายงานเสนอการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ ต่อที่ประชุมรัฐสภาต่อไปขอบพระคุณครับ
ครับขอเชิญกรรมาธิการครับ